สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาอยู่กับผมอีกเช่นเคย วันนี้ ผมจะมาแก้มือจาก การพลาดครั้งที่แล้ว ที่หมดจัดอันดับ กับนี่ แบบนี้อ่ะ รอสักแป๊บนึง อ้าว ผมว่าจะลงตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย เทคนิคการเล่นของผมนะครับคือ เหลี่ยม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ย วันนี้ผมจะ นี่แหละ หนึ่ง แต่น้อง มีขนาดปืนยิงรัวๆมากเลย โอเคไปไปไปบุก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  โอเคเริ่มจากฟาร์มของ จะ โอเค ทำไม ผมเป็นคนที่ถนัดปืนยิงรัวๆนะครับเกาะสามอ๋อมีละ ผมไม่ชอบแบบลูกซองผมไม่ถนัดลูกซองอะ โอ้โห โอเค ของก็ดีอยู่เจะเหรียญ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าผม เปิดคลังแสงทุกเกมอะ ผมอยากได้ปืนแดงๆ แล้วก็ชุดเกราะดีๆของดีๆเอาอยู่นั่น แล้วก็ได้เปิดแล้ว ลาลาโอเค ซื้อกุญแจ เอา เอาเฮ้ย หายไปไหน หรือว่า ใคร
Double kill.
โอ้ เจอพวกร้ายไปอีกแล้ว ขับรถเข้ามาดีกว่า มีรถฟรีให้ด้วย เฮ้ยใคร รู้อีกแล้ว
Triple kill.
มันเยอะจัง มีใครอีกอะ เหนื่อยมากแล้วนะ โอเคโอ้โห คลังแสง มันคงจะใช้วิธีนั้นนะแต่ยืนใกล้ๆ ระหว่างนี้ก็ ยิงเล่น รถใคร
Quadra kill.
ไม่เคยสงบ ที อุ๊ยยิงชิวชิว เอ้าคลังแสงนี่เปิดแล้วเหรอ อย่างน้อยก็ได้ของใหม่ อย่างน้อยก็ได้ของนะ OMP ชึบ โอ้ยอยากปืนอะไรเนี่ย กลับไปซื้อ มีไหม ไม่รู้แหละมีอะไรตรงนี้ ผมจะหาอยากเจอร้านค้าจังไปซื้อของให้หน่อย โอเคเดี๋ยวเพิ่งลดนะ โอ้มีคนทะเลาะกัน ค้าอยู่ไหนเฮ้ย อ๋ออยู่นี่ จะโดนยิงร่วงก่อนนะ โอ้ย ครับดาวนี่แหละ อยู่นั่น เอาไป เอาไปกัน เยอะเลย
Dominating.
ไป ลุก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  ไม่รู้แหละคราวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนคำแสงเลย เฮ้ยรถจุดนั่น ไปล่าคิวกันเถอะ รถเต็มกระสุนด้วย ไม่มีอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่ไหม ที่เราจะคุยกัน โอ้ยบนนี้เนี่ย ทันไหม เอ้ยทางอ้า โอ้ย
Unstoppable. Rampage.
โอ้ ไป ต่อ หาเรื่องหาเรื่องแล้ว
Killing spree.
เหลือเชื่อ โอ้ เฮ้ยยิงทำไม ไม่ไหวแล้วเนี่ย จะเก็บ airdrop แล้วเว้ย เออ จับผมให้ด้วย ขอบคุณ จะได้กลายเป็นมากกว่าเดิม มันไม่ ให้ใครยิงโดนอ่ะ คนเฉย คือกับผมไม่ถึงเลยเรา เน่าทีเดียว ไปเลย อยู่ไหนของมันอ่ะ โอ้ยเอาเขาเขตโอ้ย เอา
Killing spree.
เกมนี้คือ
Killing spree.
นั่นนะ อยู่ไหนของมันอ่ะ
Killing spree.
บอกแล้ว โอเค อะไรขึ้นเหรอ มันจะนำเลย โอ้โห 9999บวก ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยกันนะครับคลิปหน้า จะให้ผมทำอะไรคอมเมนต์บอก กันในคลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ